สองหนึ่งสวัสดีครับ ผมชื่อเป้ครับ วันนี้ก็ มาทำกับดักอีกแล้วนะครับ Minecraft ช่วงนี้เน้นกับดักอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ ไม่บอกนะเกมอะไร รู้กันอยู่ <coughs> นะครับ นะ นะ อย่าดู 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 แล้วก็เปิดพิกัด เผื่อใช้นะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย มัน มันก็คือเกม Minecraft นั่นแหละนะครับนะ Loading Let's go มาครับนี่เข้าโลกกันแล้วนะครับนะ โอ้อะไรเนี่ยมาเกิดตรงบ่อน้ำเลยโหย นะครับนะ นี่ครับนะบ้านหลังนั้นนะครับ นี่ ก็จะบ้านหลังนี้แหละนะครับนะ นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ นะ งั้นตอนนี้ก็มืดแล้วครับงั้นเดี๋ยวสร้างเลยครับ เพราะว่าน่าจะกลับมาแล้วแหละ ดูจากผ้าแล้วนะครับนะ อะไรเนี่ยมืดเร็วยังเลยเนี่ยโอ้เข้าไปนอนดีกว่า โอ้ติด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  เข้าไปดีกว่านอนดีกว่า เฮ้ยนอนอันนี้ก็มืดแล้วอันนี้ก็ไม้สติ๊กกับชูก้าก็ มาจากแม่มดตัวเมื่อกี้แหละนะครับ อยู่มันก็ขว้างยาใส่นะแล้วก็ฆ่ามันนะ ครับนะก็เริ่มเลยนะครับอุปกรณ์ครับ ทราย command block hopper ที เอ็น ที redstone นะก็คือทุบจนระเบิดนั่นแหละนะครับ ขุดจนระเบิดก็ไม่ได้ออกไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ ที เอ็น ที observer แล้วก็ command block เฮ้ย ไปเขียนอีโมจิ โอเค ก็ ปุ่มก็พังไปเลยนะ พังเลยนะ สองอันนี้พังไปเลย ก็วางทรายอย่างนี้นะครับ นี่ ครับนี่ แล้วก็ ปึ๊บ แล้วก็ อย่างนี้ ไม่ใช่ดิ อย่างนี้ อ่า ทุบแล้วก็จะมีสัญญาณนะครับ เนี่ย แล้วตรงนี้ก็ เอ่ม ของมันบล็อก เนี่ยนะครับ สองอันนี้ ทำมาขอเกมรูหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค อย่างเงี้ยกัน อ่า ครับ ครับคำสั่งก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ทุบยังไงก็ไม่หายครับ ทุบยังไงก็ไม่หมดเนี่ย ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ นี่ ทุบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็มีสถานะนี้ขึ้นมานะครับ นี่ command block ก็จะมีสอง command block นะครับ ก็จะสอนนี้นะครับ ก็ ก็ ต่อมาก็ใส่ hopper นะครับ ก่อนอื่นก็ทุบ observer กับทรายไปก่อนนะครับ <coughs> ทุบออกไปเลยนะครับ แล้วก็มาประมาณทรายอีกรอบหนึ่ง ครับ นะครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ก็ไปเลยดีกว่าครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้า โอ้ย เช้าแล้ว เอาไปทำหา ทำอะไรดีกว่า โอ้ย เอาเฮ้ย ทำไมมันเป็นทรายอ่ะ เอาทำไมมันเป็นทรายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เจ็บมือ เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไม ทำไมติดพิษอ่ะ เอา เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เอา เฮ้ย เฮ้ย แล้วนี่คืออะไร ลองโยนทิ้งไปแล้วกัน เฮ้ย คืออะไรอ่ะ แล้วของในตัวมาได้ไง เฮ้ย มันหล่นลงไปนี้แล้ว เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ทำไมทุบแล้วเป็นอย่างเงี้ย เอ้า เอ้า โอ้ย ตายรัวๆตายรัวๆตายรัวๆไม่ เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ทุบยังไงก็ไม่หมด แล้วเป็นไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้ มือได้ทรายมา โอ้ย คืออะไรอ่ะ เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เอื้อ ระเบิดเป็นโกโก้คันเลย เอื้อ อืม นี่ไง ระเบิดเรียบร้อย นี่ แรกผมทำไม่ได้นะไอ้ hopper ตรงกลางอ่ะ ไม่งั้นทรายมันจะพัง นี่ครับ ระเบิดไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันทุบมันจะแบบอย่างเงี้ย แล้วทรายมันก็มา drop ตรงนี้ มันก็เด้งเข้าไปครับ นี่ก็โยนทิ้งนะครับ นี่ พอโยนทิ้งแล้วมันก็ลงไปในนี้ แล้วมันก็ลงไปใน ที เอ็น ที แล้วมันก็ระเบิดครับ โอ้ นี่ครับ เป็นไงภารกิจสำเร็จนะครับ นี่ แล้วผมปรับโหมดยากสุดเนี่ยเมื่อกี้ แม่มดมันก็มานั่นนะ นี่ครับ ก็ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนมีแค่นี้เพื่อนครับ อย่าลืมกด subscribe และแชร์ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย